โชคลาภวาสนา channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในไลฟ์สดถ่ายทอดสด หรือว่าชมย้อนหลัง นะครับ ผมจะให้ดูบันได สามตัวบนและสองตัวบนนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับ วันนี้จะสรุปสามตัวบน ให้ดูนะครับ เพราะว่า คลิปนี้เน้นสามตัวบนและสองตัวบนครับ อันนี้นะครับผมจะ ไล่ บันไดนะครับ บันได แนวทาง ของ สองตัวบนนะครับ สองตัวบนเราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าเป็นสองตัวบนนะครับ อันนี้จะให้ดูนะครับ เนี่ยครับปีห้าแปดนะครับ สถิตินะครับตำรานี้นะครับ คือตำราอะไรก็คือ ตำราสถิติหวยนะครับ ที่ออกไป แล้วนะครับ เราจะดูปีห้าแปด นะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ หลัก หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน สิบบน นะครับ สิบบน สิบบนแป๊บหนึ่งนะครับผม หลักสิบบนนะครับ มี ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ หลักสิบบน สิบบน สิบบนครับ มี ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ สวัสดีนะครับ คนที่เข้ามาชมนะครับ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ นี้นะครับ ผมจะมาไล่ให้ดูนะครับ บันไดนะครับ ตัว สองตัวบนนะครับ ตำราอาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ายิ่งเก่านะครับ มันจะยิ่งขลังนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ไอ้ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สิบบนพศห้าแปดนะครับพศห้าแปด ห้าตัวนี้ออกห้าสามห้าสามนะครับห้าสามนี่ไม่โชว์นะครับ แปด ตัวนี้ออกแปดสอง นะครับห้าแปด เจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปดนะครับพอมาห้าแล้วก็ขึ้นมาตรงแปด แล้วก็มาลงมาเป็นเจ็ดนะครับ ห้าแปดเจ็ดเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด หนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งสองนะครับ ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองนะครับคืองวดที่แล้วศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สอง หลักร้อยนะครับหลักร้อยไม่ได้หยุดใกล้ๆนะครับ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ หรือห้า แปด เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์ออกได้ทั้งสองทางนะครับผม ศูนย์ออกได้ทั้งสองทางนะครับถ้ามาศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ถ้ามาหนึ่งก็คือหนึ่งห้าเลยครับผม ถ้ามาห้าตัวนี้ก็คือห้าเจ็ดนะครับ <coughs> ผมจะสรุป ให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ สองตัวบน ให้สามหางนะครับอันนี้สรุปนะครับ สรุปสรุปตัดมาแล้วครับผม สองตัวบน จะมีหนึ่งห้านะครับ แล้วก็หก สี่ แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ถ้าถามว่า อันนี้นะครับเอามายังไงนะครับเอามาจากไหนนะครับหนึ่งห้าหกสี่ และห้าเจ็ดนะครับมีที่มาผม ห้า แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าตัวนี้ออกห้าสามแปดตัวนี้ออกแปดสองเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด หนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งสองศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองนะครับถ้าขึ้นมาตัวนี้ก็คือหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้า จะเป็นคือได้มานะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งห้าถ้าลงห้าแปดเจ็ดหนึ่งถ้าลงมาศูนย์นี่ก็คือ ศูนย์ตัวนี้ก็ศูนย์สองถ้าลงมานี้ก็คือหกสี่นะครับอันนี้ที่มาหกสี่ ถ้ามาตรงนี้ตรงเลยก็คือห้าเจ็ดนะครับก็มีสามหางครับ สำหรับหลักร้อย หลักร้อยนะครับจะมี มีอยู่สามตัวครับ คือหนึ่ง สามแล้วก็สี่นะครับ ถ้าหนึ่งห้านะครับถ้าเป็นสามตัวนะครับสามตัวบนนะครับ สามตัว สามตัวก็จะเป็น เอาหนึ่งมาจับนะครับหนึ่งหนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้านะครับถ้าเป็นหนึ่งห้าถ้าเป็นหกสี่ครับ ถ้าเป็นหกสี่ก็ได้ไปเลยครับหนึ่ง หก สี่ สาม หกสี่ แล้วก็ สี่ หก สี่ครับผม ถ้าเป็นห้าเจ็ดนะครับเราก็หนึ่งไล่ไปเลยครับหลักร้อยคือหนึ่งสามสี่ ถ้าเป็นห้าเจ็ดก็คือ ถ้าเป็นห้าเจ็ดนะครับ ก็จะ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ แล้วก็สาม ห้า เจ็ดครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับคือ สี่ ห้า เจ็ดนะครับมีแค่นี้นะครับผม สำหรับสามตัวบน งวดสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้เป็น สามตัวบนและสองตัวบนนะครับสองตัวบนจะมีให้สามชุดนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะครับ สิบหกตุลาคมนะครับ สิบหกตุลาคม สองห้า หกหกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมอันนี้นะครับเป็นสูตร ล็อกสถิติหวยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าขัดก็คือผ่านเลยครับผม นะครับ ก็จะมีหนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หก สี่แล้วก็ห้าเจ็ด นะครับสำหรับงวดสิบหกตุลาคมสองห้าหกหก วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ผมย้ำให้อีกทีครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งบนนะครับ ก็คือหกตัวเดียวครับผม อันนี้จัดไปเลยครับจัดไปเลยครับหก วิ่งหกงวดนี้ครับบน คิดว่าไม่พลาดครับผมจัดเลยครับเลขนี้ครับหกบนครับ ถ้าหกบนนะครับ เราก็จับดูครับว่ามันมีหกตัวไหนมีหกตัวเดียวครับคือหกสี่ นะครับวิ่งหก ถ้า สามเบอร์นี้มาก็คือหกสี่ตัวเดียวครับผมเลขบนนะครับ <coughs> แต่ถ้าสามตัวนะครับ จะมีหนึ่งหกสี่ สามหกสี่ และสี่หกสี่นะครับ วิ่งหกบนครับผม สำหรับเลขล่างนะครับ ก็มีไลฟ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ไลฟ์ให้ชมกันแล้วนะครับ ไลฟ์สด เข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เป็น สองตัวล่าง นะครับ ถูกมาแล้วหลายงวดแล้วครับผม อันนี้แนวทางนะครับสำหรับทางช่องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องก็ขอกราบขอบพระคุณที่ ท่าน ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องโชคลาภวาสนา channel ครับผม ขอให้ทุกท่าน